สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามีรถคันหนึ่งนะคะ จะมาพาลูกค้ามาชมค่ะ เป็นรถกระบะ 4 ประตูค่ะ 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะคะ เป็น XLT ค่ะ ราคา 857,000 นะคะ คันนี้ลูกค้ามาจากลพบุรีค่ะ คันนี้นะคะแต่งตามโปรโมชั่นเลยนะคะ ลูกค้าได้อุปกรณ์ตกแต่งที่เป็นชุดของ hamer ทั้งหมดนะคะ เรามาดูทีละรายการเลยนะคะ เริ่มจากกันชนท้ายค่ะ กันชนท้ายของ hamer ตัวนี้นะคะ เป็น ตัวที่ใส่สำหรับ Ford Ranger เลยนะคะ มาพร้อมกับฝาท้ายแบบนี้นะคะ เป็นสีดำตัดดำด้านค่ะ พร้อมกับไฟแต่งนะคะ ที่เป็น LED แบบนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นโคมดำค่ะ เราก็ติดตั้งอุปกรณ์ตัวนี้ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยนะคะ ยังมีให้เหมือนเดิมค่ะ มาพร้อมกับ ไฟถอยนะคะ ติดตั้งมาให้ลูกค้าเรียบร้อยค่ะ ถัดมาค่ะ เป็น roll bar hamer นะคะ ไฟมาพร้อมไฟเบรกดวงที่3นะคะ แต่ในส่วนของตัวรถที่มีไฟส่องท้ายกระบะกับไฟเบรกก็ยัง ใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ถัดมาค่ะเป็นคิ้วล้อค่ะ คิ้วล้อเพื่อใส่ให้ ถ้าเราเปลี่ยน ขนาดล้อให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ จำเป็นต้องใส่คิ้วล้อ เพราะไม่งั้น ยางจะออก จากตัวรถออกไปเยอะนะคะ เราก็คันนี้นะคะลูกค้าเลือกเป็นแม็ก cosmic ค่ะ เป็น cosmic ของแท้เลยนะคะ พร้อมกับยาง cosmic ขนาด 20 นะคะ สเปคของเขา 27555 R20 นะคะ ยางตัวนี้เป็น สัญชาติอเมริกานะคะ แต่ว่าฐานการผลิตอยู่ที่ประเทศจีน อันนี้ไม่ใช่ประเด็นเพราะว่า ตัวนี้เป็นของ GP นะคะ cosmic เป็นเราจะเห็นอยู่ใน สนามแข่งรถนะคะ เป็นของค่าย GP เขานะคะ บันไดข้างค่ะ hamer เหมือนกันค่ะ ตัวนี้ก็สำหรับใส่ Ranger ได้เลยตรงรุ่นนะคะ ตัวนี้ เรามาดูทางด้านหน้านะคะ รถคันนี้ยก 2 นิ้วค่ะ พร้อมกับชุดปีกนก Profender นะคะ ตัวปีกนกตัวนี้จะทำให้รถ ขับนิ่มนวลขึ้น แต่เนื่องจากยางตัวนี้นะคะ ลูกค้ายกถ้าไม่ใส่ชุด ปีกนกก็ไม่ทำให้รถเนี่ยสูญเสียการทรงตัวนะคะ แล้วก็ยังขับดีขับนิ่มเหมือนเดิมนะคะ เพราะยางตัวนี้เนี่ย มันไม่ได้เป็นยางที่มีหน้ายางใหญ่จนเกินไปนะคะ ก็ดูแล้วรถก็ดูออกมาสวยงามแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ก็เลยเพิ่มเติมแต่ตัว Profender นะคะ แล้วก็ยก 2 นิ้วค่ะ ส่วนไฟหน้าค่ะ เราทำเป็นไฟหน้า Mustang ให้ลูกค้า นะคะ มาพร้อมกับกันหน้า hamer เหมือนกันค่ะ ตัวนี้ สปอตไลท์ยังใช้ได้นะคะ ไฟตัดหมอกของเดิมย้ายมาใส่ตัวนี้ได้เลย ค่ะ กระจังหน้าก็เป็นดำด้านนะคะ ค่ะ แล้วถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจนะคะอยากแต่งแบบนี้โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเพิ่มเงินนะคะคันนี้เนี่ยลูกค้าเพิ่มส่วนต่างในส่วนของยางเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 28,000 นะคะนอกนั้นเนี่ยเราฟรีให้ลูกค้าเลยนะคะในเงื่อนไข เงินดาวน์ที่ 25% นะคะเราติดตั้งอุปกรณ์แบบนี้ทุกอย่างให้ลูกค้าเลยได้ของดีค่ะครบแล้วก็คุ้มค่าแน่นอนนะคะถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะติดต่อได้เลยนะคะที่ 081-466-2359 ค่ะติดต่อเปิ้ลได้เลยนะคะเราจะพามาชมรถแต่งสวยๆแบบนี้อีกนะคะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตไปส่งมอบรถให้ลูกค้าก่อนค่ะ